ครับผมมาคู่สุดท้ายแล้วนะครับของสัปดาห์นี้ก็คือคู่ของ Air Force Central นะครับที่ต้องบอกว่าสตาร์ทมายังไม่มีแต้มเลย
ครับ
นะครับเจอกับชัยนาทฮอร์นบิลที่แมตช์ที่แล้วก็เจ็บปวดนะฮะโดนทางบริสเทโล
ครับบุกไปเอาชนะ
อัดคาบ้านเลยนะครับเป็นไงครับมาเจอกันตอนนี้
ดูออได้ฮะอยู่หรือตายเท่านั้นเอง2ทีมนี้นะครับใครแพ้ตกชั้นพูดแบบนี้ก็คงจะไม่เกินเลยไปแม้จะเป็นเพิ่งจะผ่านไป
ครับ ครับผม
5-6 เกมเท่านั้นนะครับแต่ว่านี่เป็นคู่กรณีโดยตรงฮะเป็นน้องใหม่ทั้งคู่แล้วก็ผลงานในช่วงเริ่มต้นทำได้ไม่ดีทั้งคู่นะครับ
ครับ ครับ
แอร์ฟอร์ซน่าเห็นใจมากนะครับพวกเขาแพ้แต่ละเกมแพ้ไม่มากฟุตบอลเล่นดีแต่ยิงไม่ได้นะครับขณะที่ ชัยนาทเจอปัญหาเยอะผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแล้วก็ตัวที่เข้ามาในปีนี้หลายๆคนที่ชั้นยังไม่ถึงสำหรับการเล่นในไทยลีกนะครับเกมนี้ทั้งคู่อาจจะมี
ครับ
ข้อดีตรงที่ว่าเคยเจอกันมาก่อนจากที2เมื่อปีที่แล้วแต่สถานการณ์ปีนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับแอร์ฟอร์ซก็เปลี่ยนผู้เล่นไปทั้งหมดก็สะสมพบประเสริฐก็เดิมพันด้วยเก้าอี้กุนซือแหละครับว่าแอร์ฟอร์ซลองมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับศูนย์หน้า3คนลงพร้อมกัน3คน
ครับ ครับ
ลง2คนบ้างลงคนเดียวบ้างนะครับโจโจมาเกรสนะครับ หรือว่าจะเป็นอัสซัมเซาทั้ง3คนเป็นกองหน้าที่มีคุณภาพหมดแต่ยังไม่สามารถที่จะนำทีมเก็บชัยชนะได้เลยอันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดซึ่งนี่เป็นเกมสำคัญที่
ครับ
Air Force ถ้าจะยิงต้องยิงเกมนี้
ครับ
จะชนะต้องชนะเกมนี้ถ้าไม่ชนะต้องเปลี่ยนแปลงเลยครับ
ครับแล้วถ้าเกิดชัยนาทพลาดพลั้งขึ้นมาแบบนี้พวกเขาก็น่าจะอันตรายขนาดไหน
อันตรายมากชัยนาทอันตรายอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้จะไปแก้ตรงไหน
โอ้โห
นะฮะชัยนาทจุดโหว่เยอะมากแล้วก็เกมนี้
ครับ ครับ
เกมเยือนด้วยนะครับถ้าพลาดของชัยนาทก็ยังดีที่ยังมีกลับไปเล่นในบ้านได้แต่ถ้าพลาดของ
ครับ อืม
Air Force นี่คือจบกันเลย
ครับ
นะฮะหาเกมที่มันจะมีโอกาสได้3คะแนนง่ายแบบนี้คงจะยากแล้วล่ะครับ
ครับก็ผู้ชนะโอกาสแอร์ฟอร์ซเยอะกว่า
โอกาสเยอะกว่ามากครับ
ครับผม